ซื้อเกี๊ยวซ่าค่ะ ร้านค้าอิหยังก็บ่มีคนอยู่แต่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกี๊ยวซ่า มีอะไรอีก เราเดินเข้าไปดูนะคะว่าจะซื้อยังไง อ๋อ เป็นแบบนี้ ซูมเหมือนก่อน ร้านแบบนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีร้านมีอะไรอะ มีหลายอย่าง นี่คือราคา เซงเยนหกอันหกเซ็ง อืม เราจะซื้อใส่นอกบัตรที่นี่ โอ้ ทำยังไง เปิดขึ้น เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่า เป็นกล่องเลยเหรอ โอ้ย นี่ไม่ใช่เกี๊ยวซ่า อันนี้เป็นแค่ซ่าอยู่ฝั่งนี้ อืม นี่ นี่คือกล่องเกี๊ยวซ่านะคะ จักบาทกับที่นี่ อืม ได้แล้วนะคะ เกี๊ยวซ่าหนึ่งกล่องเซนเยน เนี่ย เกี๊ยวซ่า โอ้ มองมองหยอดเงิน หยอดเงินใส่นี่ เซนเยน